5 วิธีรักษาใจถึงจะต่างวัย ก็สามารถนำไปใช้ได้ 1. เปิดใจคุยกับคนที่ไว้ใจได้ ลองเปิดใจคุยกับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนในครอบครัว หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่อาจเข้าใจคุณ 2. ให้เวลากับตัวเอง และเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องหาใครมาช่วยเยียวยา แต่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข 3. ทำสิ่งที่ตัวเองรักและให้พลังใจตัวเอง ลองทำสิ่งที่ช่วยให้คุณรู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ศิลปะ การอ่านหนังสือ หรือการออกกำลังกาย 4. ออกไปพบเจอโลกภายนอก การออกไปเจอสังคมใหม่ๆ หรือทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น จะช่วยลดความเหงาและทำให้พบเจอผู้คนที่จริงใจ 5. ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ หากไม่สะดวกคุยกับใครต่อหน้า ลองใช้แอปแชทหรือโซเชียลมีเดียที่ให้พื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยอย่างแอปฮีลใจ ช่วยคุณได้ 100%